เอาข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้เออ สายแล้วสายแล้วตื่นสายจนได้ ทั้งแม่ทั้งลูกเลย มื้อนี้เฮ็ดเองได้เบิดทุกอย่างเพิ่นเห็นอ้ายเฮ็ด <laughs> เฮ็ดตามอ้ายเบิดทุกแนว ของแม่โกกิ เบิ่งแต่ละมื้อจ้ะ ไปไปไป เก่งเก่งครับเก่ง อีน้อยๆนี่ก็ได้ อีกระเทยไง อย่าน้อง <laughs> หยุมหัว จึ๊บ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  เอาไปกักเลย น่ะ ยิ้มไปด้วย เอ้าไม่ใช่ไม่ใช่ เอาไม่ใช่ไม่ใช่ เอาข้างนี้ข้างนี้เออ สายแล้วสายแล้วตื่นสายจนได้ ทั้งแม่ทั้งลูกเลย ตากผ้าเพิ่งแล้วจ้า คุณนายอยากออกมานั่งเล่นข้างนอก อากาศก็คือเป็นเย็นแท้ เป็นสีลมๆซั่นเด้ มื้อนี้ปั่นผ้าตั้งสองรอบจ้า แดดมันดีเมื่อวานนี่ครึ้ม 2-3 มื้อว่าหั่นครึ้มแดดฝนรินฝนตก มื้อนี้มีแดดแหน่ก็เลยฟ้าวหาซักผ้าไว้ แต่ก็ยังลมๆอยู่นะโนโซมินะ เอาลงไป ลงไปเลย ทุกมื้อนี้เฮ็ดเองได้เบิดทุกอย่างเพิ่นเห็นอ้ายเฮ็ด <laughs> เฮ็ดตามอ้ายเบิดทุกแนว ยามอ้ายหัวร้อนจั่งซี้ก็เฮ็ดตามแม่จ้า <laughs> โนโซมิ โพดอยู่ โอ๊ยเข้าไปข้างในกันเถอะมันเย็นนะมีจัง มาถึงบ้านแล้วครับ น้องก็โกนถอดๆอยู่ แป๊บนึงครับโอ้ยแต่แม่นของหลายมื้อนี้ทั้งกระเป๋าทั้ง ให้ยัง ลงมาก่อนอย่าเพิ่งปิด ไปเปิดประตูให้แม่ก่อนแม่หนักหนักของไหมลูก เอายัง เดี๋ยวยังไม่อุ้มน้องออกมา โอ้ยหนักของหนักหมู เบิ่งไปกุกกี้อยู่ของมาลุงตุงนางตึงแบกคน ล็อกไม่ใช่ตรงนั้นเออตรงนั้นแหละ ไปเร็วๆเปิดประตู โอ้ยเซเซหนักแฮง แยกออกไหมล่ะ แยกเป็นไหมล่ะ เออ นั่นแหละ เอาไหม <laughs> ไปเข้าไป เบิ่งของแม่โกกิ เบิ่งแต่ละมื้อจ้ะ จักเป็นอีหยังแหน่ เทิงกระเป๋าเทิงหยัง พู้นนะ อ่ะนั่งลง ถอดรองเท้า โอ้ยหนัก เอาไป เอาคีย์มาให้แม่ด้วย แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งไป โกจัง ไปไปไป เก่งเก่งครับเก่ง มื้อนี้แม่โกกิไปหาเบิ่งไข่ปลาจะได้อยู่ ไข่ปลา สองแพ็คเดี๋ยวจะไปหมกจ้ะ แล้วก็พวกหมูจะมาเฮ็ดหมูผัดขิงให้พ่อโกกิกินครั้งแรกอีกจ้ะ
ช่วงนี้แม่โกกิก็สิได้ลงคลิปย้อนหลังแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง เนื่องจากว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปต่อเนื่องจากเซอร์ไพรส์หลังวันวาเลนไทน์มาเนาะจ้ะ ก็ถ่ายคลิปต่อเนื่องอยู่จ้ะ แต่ว่าโกกิกับโนโซมิเพิ่นบ่สบายจ้ะ นี่คลิปต่อไปก็สิได้ตัดเป็นคลิปบ่สบายแล้วเด้อจ้ะ <laughs> ก็สิสับสนกันอีก กะหยุดเฮ็ดคลิป 1 อาทิตย์เนาะ แม่โกกิก็บ่สบาย รวมกันติดไข้กันไปเบิดจ้า แต่ตอนนี้ก็หายดีเรียบร้อยแล้ว เพียงแค่ว่ามาเฮ็ดคลิปตัดคลิปย้อนหลัง ลงคลิปย้อนหลัง 1 อาทิตย์ ไม่ใช่คลิปปัจจุบันเนาะ แต่ว่าในเพจเฟซบุ๊กแม่โกกิก็จะลงเป็นคลิปปัจจุบันเลยจ้า กะสิลงงงๆสับสนกันแหน่จักหน่อยเนาะ บางคนก็ได้ แม่โกกิก็บ่ได้ลงหัวข้อที่ชัดเจน อันนี้ก็ขอโทษขออภัยแหน่เด้อจ้า กะพ่อโกกิช่วงนี้เพิ่นกะไปเฮ็ดงานต่างจังหวัดบ่อยจ้า ไปเฮ็ดงานไปทุกอาทิตย์เลยล่ะจ้า ก็สิสับสนแหน่ ลงในเพจเฟซบุ๊กไปเฮ็ดงานต่างจังหวัด แต่อยู่ใน <laughs> YouTube คือไปซื้อของนำกัน อิหยังประมาณนี้เนาะจ้า แต่ว่านั่นมันห่างกันเป็นอาทิตย์เลยล่ะจ้า ที่แม่โกกิลงคลิปนี้ คลิปต่อไปก็สิได้เริ่มตอนเด็กน้อยไข้บ่สบายเลยเด้อจ้า บาดนี้ <laughs> ไล่เรียงเหตุการณ์ไปทีละคลิปจ้า อาทิตย์หว่างหั้นกะ พักยาวเลยล่ะจ้า บ่ได้เฮ็ดหยัง แม่โกกิก็ได้นอน กินยานอน กินยานอนอย่างเดียวกับเด็กน้อย แต่ตอนนี้ก็ปกติแล้ว ขอโทษขออภัยเด้อจ้า สำหรับผู้ใดที่บ่ค่อยมักการใช้ชีวิตของแม่โกกิ เพราะว่ามักกินเบียร์แหมจ้า ดื่มทุกมื้อ ถ้าบ่ดื่มกะคนมันมักกินนะแม่จ้า ขอโทษเด้อ แม่โกกิก็เลยเฮ็ดแนวกินไปนำ กินไปนำ แม้กระทั่งเลี้ยงลูกเฮ็ดคลิป แม่โกกิก็กินคือเก่าจ้า
ป๊าด โกกิคุง แม่คาเฮ็ดกับข้าวหันกลับมาต่อรถ <laughs> จักแม่นอิหยังแหน่ มันรถอะไรบ้างล่ะ โกจัง เพิ่นเอามาต่อใส่กัน เบย หนูไปเห็นมาจากไหน เอาพังจ้อย ตกราง เอาขึ้น ไม่ต้องหัวร้อนด้วย ค่อยๆ เอาขึ้น ค่อยๆ ทำ ใจเย็นๆ นะ <laughs> เขิน น้องก็ตื่นหัวกันยองๆ น้อง <laughs> เอา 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 ไปแล้ว เขินนะ เที่ยวเอานั่นเอานี่มาป้อนกันอยู่นี่ อ่ะ ให้โกจัง มิจังให้โกจังแล้ว เอาถีบน้องตกค่ะ ยังอามได้ซื้ออยู่ ไม่เป็นไรใช่ไหม เออ ไม่เป็นไร อ๋อ ไม่เป็นไร โกจังไม่ทำแบบนั้นนะลูกนะ หนูต้องสงสารน้องนะลูกนะ เข้าใจไหม อีน้อยๆนี่ก็ได้ อีกระเทยเด้อ อย่าน้อง <laughs> หยุมหัว <laughs> อันนี้ก็ไปนิ่งๆ เงียบๆ บ่ปากบ่เว้าหยัง <laughs> จะเอาอะไร เอาไปป้อนเขาเหรอ เนี่ย เออ นั่นล่ะ เออ เอาไปป้อนแค่นั้นแหละ อันนี้ เอาใหม่เนี่ย มิจัง ป้อนอยู่เบิดมื้อโลด ป้อนทั้งแม่ ป้อนทั้งอ้ายจนรำคาญ